สวัสดีครับ เจอกัน ตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง <laughs> หิว เป็นเวลากินข้าวแล้วแหละ วันนี้ก็ได้ มาม่า แล้วก็ ข้าวผัดปู ซื้อของเซเว่นกิน กินง่ายอยู่ง่าย เดี๋ยว จะต้องไปสำรวจห้องน้ำก่อน ว่าอาบน้ำแบบไหนได้ อุ้ยไม่ใช่ข้าวผัดปู หยิบผิด เป็น ข้าวผัดพริกปลา โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ กินได้ อยากกินมาม่าเรื่องเรื่องโอ้โห หลังจากมีเงินมากขึ้น เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้อยู่บ้านเช่านะฮะ ก็ไม่ค่อยได้กินมาม่าสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นอยู่บ้านเช่าเนาะทำงานช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็ซื้อมาม่าไปตุนไว้ก็เลยได้กินมาม่าบ่อย และช่วงนี้เนี่ยผมก็เดินทางไปตามจังหวัดต่างๆ แล้วก็แบบไม่ค่อยได้ โอ้โห ไม่ค่อยได้กินมาม่าสักเท่าไหร่ วันนี้นึกอยากกินมาม่านะครับ ก็เลย มากินข้าวด้วย แล้วก็ รวมทั้งกินมาม่าด้วย โอ้สุดยอด มันสุดยอด มากินข้าวกันครับเพื่อนๆครับนะฮะ ก็เช่นเคยครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาอยู่ที่จังหวัด ระยองอีกตามเคย เมื่อคืนก็นอนที่จังหวัดระยองนะ แต่ว่า นอน เอ่อ เช้าตื่นมาก็ออกมาเหมือนเดิม วันนี้ก็นอนที่ปั๊มเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปั๊มเดิมของระยองนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแกลงครับ เมื่อคืนอยู่อำเภอเมือง โห ดูมาม่าดิ สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยว ลองชิมดูหน่อย อยากซดน้ำร้อนๆ อากาศมันหนาวๆนะ อากาศมันเย็นๆ แห้งๆ หนาวๆ เนี่ย ลองกินของร้อนๆ จะได้รู้สึกสดชื่นครับ อืม สดน้ำหน่อยดิ อืม ใช้ได้เลย ได้ได้ร้อนแบบได้ดังใจเลยอ่ะ อืม เยี่ยม ก็นี่แหละครับ ไม่มีร้านอาหารตามสั่งอยู่แถวนี้นะ ผมก็ขี้เกียจแวะเนาะ เอาเป็นอันว่ามาที่เซเว่นทีเดียวดีกว่าจบนะครับ ก็มีข้าวให้กิน อยากกินขนมนมเนยอะไรมีหมดทุกอย่างนะฮะ นี่ไง ข้าวปลาผัดพริก อือหือ เขาใส่ใบโหระพาด้วย ขอมาม่าหน่อย โอ้ฟันขึ้นเลย อืม เข้าท่าฮะ <laughs> อร่อย เนี่ยก็คือสไตล์ผมเลย ผมก็กินแบบนี้แหละครับนะฮะ ผมเคยไปนั่งกินแบบว่าสุภาพสุภาพนะฮะเคยมีคนคอมเมนต์ว่านั่นมันไม่ใช่สุนทรตัวจริง อือหือ สุนทรตัวจริงมันต้องแบบนี้ มันจะกินมุมมามมันจะกินดูเหมือนตะกะอะไรประมาณเนี้ย ก็ทำไมอ่ะ มันเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะครับนะคนเรานะอย่าไปดัดแปลงเพื่อคนอื่นเยอะแยะมากมายมันก็ไม่ดีนะครับมันจะทำให้เราอึดอัดนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำเป็นแบบว่าสสไตล์ตัวเองเลยนะครับ มันจะได้ทำได้นานๆโอ้โหมาม่าแล้วก็ ข้าวสักอย่างหนึ่งที่มีกับข้าวเนาะ แล้วก็เป็นแบบ ต้องเป็นแบบอะไรที่มันร้อนๆด้วยนะ กินใหม่ๆอร่อยมาก อร่อยหรือหิวอืมอร่อยเดียว อืม บอกได้เลยว่ามันสุดยอด ถ้าผมจอดอยู่เซเว่นนะเผลอๆมีรอบดึกอีกรอบนึงนะจะบอกให้ อืม ใช้ได้เลย อืม อืม สุดยอด อืม กินข้าวกันไหม สดน้ำหน่อยเดี๋ยวติดคอ อืม น้ำก็ห้อนเหลือเกิน อืม <laughs> อาจจะซูดดังไปหน่อยนะขออภัย ครับวันนี้ก็ เช่นเคยครับนะฮะกินข้าวเสร็จเดี๋ยวก็หาที่อาบน้ำ อืม ไม่แน่ใจว่าปั๊มนี้จะอาบน้ำได้หรือเปล่า เมื่อคืนไปปั๊มที่ระยองไม่ได้อาบน้ำแต่ตื่นเช้ามาผมก็ไปปั๊มพีดีนะฮะแล้วก็ไปอาบน้ำ นะครับ ก็ปั๊มไหนอาบไม่ได้ไม่มีที่อาบก็ไม่เป็นไร แต่วันนี้รู้สึกเหนียวตัวนะครับก็อยากจะอาบน้ำเนาะเดี๋ยวไปสำรวจดูนิดนึงก็น่าจะมีนะครับปั๊มนี้ อาบน้ำนิดนึงนะฮะจะได้นอนได้สบายสบายเดี๋ยวก็จะมีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะวันนี้นะ ใช้ได้เลย นี่แหละครับนะฮะสไตล์ผมนะกินง่ายๆ หิวเมื่อไหร่ก็แวะเข้าเซเว่น อืม ทีแรกคิดว่าเป็น ข้าวผัดปูที่ไหนได้ไม่ใช่หยิบผิดครับอือหือ อร่อยเลยแหละ อืม อืมอืม ปลาติดโถ สุดยอด ดูเลย ยังไอร้อนๆอยู่เลยอ่ะอือ สุดยอดสุดยอดแท้ นี่แหละครับนะฮะว่า ชีวิตคนหนึ่งคนนะครับ มันจะเรื่องมากอะไรกันมากมายนักหนา <laughs> กินแบบธรรมดากินธรรมดาก็อยู่ได้นะครับนะครับผมจึงบอกกับเพื่อนๆหลายๆคนทุกที่ที่นะครับ ทุกที่ที่ผมไปเนี่ยผมพยายามบอกกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยผมเนี่ยโลโซผมเนี่ยติดดินนะผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับนะข้าวธรรมดากับข้าวธรรมดาผมก็กินได้นะครับนะครับ อืม บางคนก็กลัวว่าผมจะไม่อิ่มบางคนก็กลัวว่าผมกินกับข้าวไม่ถูกปากอะไรเงี้ยไม่ไม่ผมกินหมดนะครับ คือกินตะพื้นตะพือแต่ว่าผมจะไม่ไม่กินก็มีอยู่แค่สองสามอย่างเองที่ผมไม่กินนะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมไม่กินอะไรเนาะผมไม่ได้รังเกียจนะแต่ผมไม่กินแค่นั้นเองนะครับ สุดยอด คือมาม่าเนี่ยเวลามันไปผสมกับกับข้าวอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ยังคงมีความอร่อยอยู่อย่างนั้นเนี่ย จริงๆแม้กระทั่งมาม่ากินกับข้าวเปล่ามันยังอร่อยเลยนะฮะ อือหือ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเว้ย อืมเดี๋ยวดิ หิวเหรอ หิวหรือไง แบ่งกันไหมอ่ะ หืมแบ่งกันไหม อืม เฮ้ย เห็นท่าจะต้องแบ่งให้เพื่อนร่วมโลกซะแล้วเว้ย อืม พี่ก็ยังกินไม่อิ่มเลยอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่แบ่งให้แล้วกันนะ สงสัยจะต้องแบ่งให้เพื่อนร่วมโลกแล้วครับ <laughs> อืม นะเดี๋ยวแบ่งให้ เอาเป็นอันว่า แบ่งให้เพื่อนร่วมโลกนิดนึง เอาเป็นอันว่าปลาสองชิ้นเนาะเดี๋ยวขยำข้าวนะครับนะฮะก็จะมีเนี่ยดูให้ดู นี่ปลานะเนื้อปลาเนื้อปลาสองชิ้นเนาะแล้วก็มีข้าวอยู่นิดนึงนะที่เหลืออยู่นะครับก็แบ่งให้น้องแมวแล้วกันเดี๋ยวขยำให้เขาก่อน แหม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งกันแบ่งกัน พี่ยังไม่อิ่มแต่เดี๋ยวพี่ไปเซเว่นได้ แต่น้องแมวไปไม่ได้นะครับ เนาะโอเคนะฮะก็แบ่งปันเพื่อนร่วมโลกนะเอา ไม่เป็นไรนะฮะคนเราก็มีน้ำใจให้กับสัตว์มนุษย์หรือว่าสัตว์ร่วมโลก กันหน่อยเออ อย่างน้อยๆถึงเรา ไม่อิ่มข้าว นะมื้อนี้เรายังไม่อิ่มเนาะ เราก็ เดี๋ยวไปหาอะไรในเซเว่นเพิ่มเติมเอาก็ได้นะครับ แต่น้องแมวเดน้องแมวเนี่ยเข้าเซเว่นไม่ได้นะก็ถ้าไม่มีคนให้อาหารเขาก็คงจะแบบว่าประมาณว่า อืมคงจะอิ่มไอ้คงจะแบบหิวอะ <laughs> ประมาณนั้นอะ เอาอยู่ไหนอะมาเร็วมามานี่มาเอามา มานี่มากินนี่เอา เอามาเลยอ่ะเนี่ยมาเอานี่มาเมียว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 นี่มาเอา เอามามานี่มา เอามานี่เอาเนี่ยมาเร็ว เอา มาเร็ว เอานี่กินมากินนี่ มากินเร็ว เร็วเอากินเอากินไม่ว่าหรอกมามามากินเนี่ย มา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 กินเอานี่เหมียวเอาเอา เอาเหมียวกินเร็ว มากิน ไม่ต้องกลัวเอานี่เอาเอาเหมียวเอา เอา จะกลัวทำไมเรา มากินแล้ว อ๋อเขายังเขินเขายังอายอยู่นะ ถ้าเราอาจจะใช้ไฟไปส่งเขานะก็เดี๋ยว ให้เขามากินเองแหละถ้าเราก็ซัดมาม่าต่อมาม่าเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ผมจะให้มาม่าเขาแต่ว่ามันเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆไงแมวก็คงจะแบบไม่ชอบรสนี้อะไรประมาณเนี้ย งั้นเอาไปแล้วแล้วผมซัดมาม่าต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวรอให้เขามากินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อือหือ ไม่เป็นไร เรายังไม่อิ่มเดี๋ยวเราไปหากินได้น้องแมวเขาร้องน้องแมวเขาไม่อิ่มไงน้องแมวเขาหิว อืมมาละ ให้ดูมาละ ทำเป็นเขินนะฮะ อืมเขาจะทำเป็นเขินนะ อืมเขินครับเขินเขินแต่ก็กินนะครับอืม เขินแต่ก็มากิน อืม เอาเถอะหน้ากินไปเถอะ อืม กินไปเลย เอากินไป อืมตั้งกล้องให้ดูตรงนี้แหละกินไปเถอะ แหมแบ่งปันเพื่อนร่วมโลกกันหน่อยจะเป็นไงเนาะ โอ้โห มันจะเป็นไรล่ะก็ของกินได้ก็แบ่งกันกินเนี่ยนะเป็นไงอร่อยไหม หืมอร่อยไหมเหมียว อือหือ ผมก็ซัดมาม่าต่อครับ อืม อืมเป็นไงล่ะ อร่อยไหมกินได้ไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอากินไปกินไป ไม่ต้องกลัวกินไป อืม กินเลยกินเลย มาเด้มาเด้มากินไปเด้ยังไม่หมดเลย ไม่ต้องกลัวหรอก อ้าวไม่มากินหาย มากินเด้ ไปนู่นละ อืมไม่ยอมมาฮะเดินไปนู่นนะ <laughs> คือ เขาน่าจะเป็นแบบว่าแมวขี้ระแวงนะครับ เหมือนว่าเขินๆอายๆอะไรประมาณนี้หรือว่ามันไม่อร่อยเฮ้ยไม่น่าใช่วะอร่อยนะ ฮะไม่อร่อยไอ้เหมียว เหมียวกินนิดเดียวยังเหลืออยู่เลยนะครับไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้นะใกล้ๆตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องมากินอีก เขาอาจจะเป็นแบบว่า แมวแบบที่ระแวงอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้เจอคนไง พอไม่ค่อยได้เจอคนแล้วทีนี้แบบว่าได้ยินเสียงเราพูดได้ยินเสียงเราคุยอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีความระแวงอยู่ก็เลย ไม่ไม่กล้าเข้าใกล้เอาเป็นอันว่าวันนี้ มื้อนี้เรียบร้อยแล้วครับนะฮะแล้วก็ เอ่ออยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องหาที่อาบน้ำแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ไปถ่ายรถดำมานะครับเหนียวตัวนิดนึงโอเคนะครับบ๊ายบาย